โอ้โห
อืม อืม
ว้าว ไข่เจียว นี่โอ้ยน่า
อืม
ว้าว เจอกันอีกแล้วนะครับผมเจอกันก็ต้องมีเมนูเด็ดนะครับแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะโอ้โห เฟิร์นสบายนางของผมครับยอดอ่อนกำลังจะออกเลยวันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับผมเฮ้ยเสียงอะไรพุบๆอ๋อนี่เสียงหุงข้าวครับผม เฮ้ยทำอะไรอ่ะหัวกุ้งกับเนื้อกุ้ง แยกกันเลยเมนูอะไรเหรอวันนี้
จะทอดนะให้พี่กิน
แล้วเนื้อกุ้งอ่ะไว้ทำอะไร
น้องกิน
โอ้ โหรักพี่มากครับผม จะเอาหัวกุ้งมากินตกลงเมนูอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูมาดูนี่กัน
ไหน
แล้วพี่จะรู้
โอ้ยเครื่องมีเครื่องเยอะอยู่คุณผู้ชม เออโอ้มีไข่กับชะอมพี่ว่าน่าจะเป็นแกงส้ม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแกงส้มชะอมทอดเดี๋ยวใส่กุ้งนั่นแหละครับผมก็มีมีพริกแกงโขลกเองเนาะอันนี้เครื่องครบหมดยัง
ครบแล้ว
ครบครบแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราแนะนำเครื่องกันแล้วก็ลงมือกันเลยครับเริ่มจะหิวละกลิ่นข้าวหน่อยคุณผู้ชมที่หุงอยู่อะเสียงพุบๆเนี่ยกลิ่นมันออกมาหอมมาก
อ่า
โอ้ยข้าวสวยร้อนๆนะ
ใช่
แล้วแกงส้มแบบทำเสร็จใหม่ๆอื
นี่ไงน้องรู้ใจพี่วันเนี้ย
ม กินน้ำลายรอแล้วครับมาเดี๋ยวมาดูเครื่องกันครับมีอะไรบ้างครับผม
จะมีกุ้งที่น้องแยกส่วนเนื้อกับหัวไว้
อือหือ
ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องแกงมีพริกกระเทียมกะปิกระชายหอมแดงแล้วก็อันนี้เป็นพริกใหญ่นะคะ
แช่น้ำไว้อันนี้เพิ่มสีเนาะเพิ่มสี
ค่ะ ใช่ค่ะน้ำมะขามน้ำตาลปี๊บเกลือไข่กับชะอมแล้วก็น้ำปลาค่ะ
ไม่มีทั้งเกลือทั้งน้ำปลาเลยเหรอ
เกลือเราเอาไว้เวลาเราขูดเครื่องแกงอะพี่แต่ส่วนน้ำปลาเราไว้เติมสุดท้ายถ้าแบบมันจืดไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ไปปรุงปรุงในน้ำแกงโอเค
ใช่ค่ะ เริ่มจากกุ้งค่ะ
เอาทำอะไร
เดี๋ยวน้องจะเอากุ้งไปผัดเราจะทำเป็นน้ำซุปอะพี่
อ๋อโอเคโอ้น้ำซุปมันกุ้งด้วยครับผม
ค่ะ
หัวกุ้งเนี่ยมันก็จะมีมันกุ้งเนาะความหอมของกุ้งโอ้โหน้ำซุปต้องแบบน้ำน้ำแกงเราต้องแบบเข้มข้นแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ
โอ้
หอมไหม
หอมหอมกลิ่นหอมออกมาเลยอะ กลิ่นกุ้งอะคุณผู้ชมกลิ่นมันกุ้งอะออกมาหอมมากเลย อ๋อ ผัดให้มัน
ให้มันกรอบใช่ค่ะ
กลิ่นหอมเนาะ โอ้โห
อืม นี่พี่ให้มันหอมๆนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ นี่แหละพี่ น้ำแกงของเรา
โอ้ยเข้มข้นแน่นอนคุณผู้ชม
โอ้กลิ่นหอมมาก
แค่นี้ก็หอมแล้วหอมมันกุ้งคุณผู้ชม ปิดฝาให้มันเดือดนะครับ
ค่ะ
โอ้ยฝานี่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
อืมควันพวยพุ่งครับผม เปิดดูกันเดือดยังโอ้ย
โห
โหกลิ่นหอมมากโอ้ยดูมันติดหม้อดูดิอันนี้ทำอะไร
เดี๋ยวน้องจะลวกกุ้งก่อนพี่
อันนี้ไปทำอะไรหรอ
น้องจะเอาไปตำกับพริกเครื่องแกงของเราอ่ะ
อ๋ออ๋อตำเอาเนื้อตำรวมในพริกเครื่องแกงเลย
ใช่ค่ะ
พริกเครื่องแกงของเราครับต้องเข้มข้นแล้วน้ำแกงนี่ต้องสุดยอดแน่นอน
เดี๋ยวเราลวกไปแป๊บนึง
อืมลวกให้สุกหน่อยเนาะ
ค่ะอืมเอามันลงหน่อย
อืมน้ำนี่ต้องเข้มข้นแน่นอนดูดูมันมันติดอ่ะอืมหอมมากหอมมันกุ้ง ยอด
หอมจริงเนาะ
หอมจริง ลวกไปสักพักครับกุ้งของเราเมื่อกี้มีกี่ตัวนะสี่เนาะ เรียบร้อยครับนำไปทำเครื่องแกงกันครับผมนะครับเริ่มทำเครื่องแกงกันก็แนะนำครกใหม่ด้วยจริงๆ <laughs> ใช้ไปหลายคลิปแล้วแหละเริ่มจากกระเทียมกับพริกแห้งนะครับผมตามด้วยเกลือเวลาโขลกอะไรมีเกลือมันจะโขลกง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราจะใส่พริกใหญ่
พริกแช่น้ำอันนี้เพิ่มสีครับไม่ค่อยเผ็ดตัวนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดง แล้วก็กระชายค่ะ นี่ต่อไป กะปิค่ะ กุ้ง
ตามด้วยเนื้อกุ้งที่เราลวกไว้นะครับ เสร็จแล้วมั้งเนาะ
เสร็จแล้วค่ะอันนี้เครื่องแกงใช่ค่ะ
โขลกให้ละเอียดเนาะ
นี่พี่
โอ้โหดูพริกแกงสีแบบแดงแจ๋เลย
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำแกงที่เราต้มไว้
ไปไปดูกัน เปิดเมื่อไหร่ก็หอมครับ อันนี้เราต้องกรองเนาะ
ใช่ค่ะ
กรองเอาหัวกุ้งออกนะครับเราจะเอาแต่น้ำซุปนะครับผม หอมมาก
กินไหมนี่
กินน้ำกินกินตอนมันเสร็จดีกว่า
หัวกุ้ง
กรองเอาแต่น้ำนะครับ หอมมากคุณผู้ชม ดูน้ำแกงของเราครับอันนี้ยังไม่มีพริกแกงนะคุณผู้ชมสีก็เข้มข้นนะครับนี่ครับหลังจากกรองนะครับเราก็จะได้น้ำซุปแบบเข้มข้นนะครับผม เราก็จะใส่นี่เลย
อุ้มเครื่องแกงลงมา
อุ้มหม้ออุ้มไว้อุ้มโคกไว้เลยเครื่องแกงของเราครับโอ้ย
นี่
ใส่ลงไป
อืม อุ้ยหอมมากอะพี่
หอมหอมหอม โอ้โหน้ำแกงอะไรเข้มข้นขนาดนี้ ปิดฝาไว้ก่อน ต่อไปจะมาเตรียมไข่กันครับผม โอ้โหไข่นี่ก็กำลังแบบสดอยู่นั่นเนี่ยเนาะดูไข่แดงด้วยครับบางทีไข่แดงจะเละเลยอะ สักสี่ห้าฟองนะครับ
อืม
เรานำชะอมของเราใส่ลงไปเลย อ่าถ้าไข่เจียวไข่อย่างเงี้ยไข่ชะอมทอดอย่างเงี้ยนึกถึงอีกเมนูหนึ่งให้เดาเมนูอะไร
ต้อง เดี๋ยวก่อนนะน้ำพริกกะปิ
<laughs> ถูกต้องเฮ้ยเรายังไม่เคยทำเลยนะ
ใช่
ต้องจัดต้องจัดนะครับถ้าใครอยากเห็นน้ำพริกกะปิก็คอมเมนต์บอกหน่อยผมอยากกินนะ <laughs> แต่ไม่รู้คุณผู้ชมอยากเห็นไหมแต่ผมอยากกิน
<laughs>
ต้องโดนแล้วครับน้ำพริกกะปิ จะมีอันนั้นอีกนะอะไรนะมะเขือยาวชุบแป้งทอดเนี่ย
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยแหละปลาทู อ่าชะอมไข่เนี่ยไข่ไข่เขาเรียกว่าอะไรชะอมทอดเนี่ยเนาะ
ไข่ทอดชะอม
อืมไข่ทอดชะอมเนี่ย ครับ น้ำมันร้อนครับนำไข่ลงไปเจียว
อ่า
ว้าว นี่แหละครับผม ไข่ทอดชะอมชะอมไข่ทอด
เอาแบบฟูๆเลย
แล้วแต่จะเรียกครับฟูๆเลยคุณผู้ชม
เนี่ยพี่ตรงที่ไอ้ที่มันฟูๆเนี่ยเวลาเราเอาไปต้มกับน้ำแกงอ่ะ
นะ อ่า
มันจะดูดน้ำแกงอ่ะ
ใช่ อันนี้เราไม่ได้ปรุงนะไข่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับไม่ได้ปรุงรสเลยครับ
อืม
อืม ใส่น้ำมันเยอะๆเนาะไม่งั้นมันจะไม่ฟูเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องการความฟูจากตรงเนี้ยเราไว้มันไปดูดกับน้ำแกง
อือฮึ ตอนนี้ก็ให้มันดูดน้ำมันก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวมากลับด้านกัน จะยังเป็นแผ่นอยู่ไหมปึ๊บโอ
ปึ๊บอื้
ย
มโอ้
เกือบไปครับเกือบไหม้ครับ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวพี่แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งน้องกินข้าวสวยนะพี่ไปกินแกงนะ
พี่ตักข้าวสวยแล้วกินแล้วไหม ไม่ไม่เอามีกุ้งด้วย
<laughs> โอ้โหเป็นแผ่นสวยงามเลย
กลับดูอีกรอบหนึ่งพี่
นะครับดูดูเป็นไง
อึ๊บโห
โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
นี่
น้ำมันเยอะเนาะมันถึงจะกรอบฟูอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ดูน้ำมันเหลือเยอะเลย
นี่
พัก
โห
พักเสด็จน้ำมันหน่อยไหม เนาะ
มันจะเอาออกไปเนี่ย
ดูดิ แล้วเขียงมันก็ใหญ่มากเลยนะ
หั่นครึ่งก่อนไหม
หั่นครึ่งหั่นครึ่งแล้วค่อยมาหั่นดีกว่า
อืม
เฮ้ยข้างในยังไม่ค่อยสุกมากนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร
ใช่เดี๋ยวเราจะไปต้มอยู่
อืมแกงอีก
อืม
โอ้ยน่ากินมากครับ แค่ไข่เจียวนี่ก็ผมอยากกินข้าวแล้วเนี่ย อืม อันนี้มันกิ่งมันมั้งเนี่ย เนี่ย
เอากินเลย
ไม่ใช่ยอดมันนะมั้งออกไงเดี๋ยวมันจะแก่ โอ้โห เอาลงเลยไม่เป็นไร ขึ้นไปลองเลยขอจับขอจับให้คุณผู้ชมดูเฉยไม่กินครับนี่
เอาละเอาละเอาละ จับนะ
อ่าจับจริงนี่ นี่โอ้โหเป็นชิ้นเลยไม่กินไม่กิน
หายไปในพริบตา
แล้วตรงเป็นเป็นช่องเป็นอะไรเงี้ยมันจะดูดน้ำแกงเนาะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดแน่นอนครับ ว้า ยังไม่ได้กินครับโอ้โหแล้วครับผม ไข่เจียว นี่โอ้ยน่ากินขึ้นมาเลยอันนี้เรายังไม่ได้ปรุงรสเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราปรุงรสกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะ
กุ้งเราจะไว้ใส่แบบทีหลังสุดเลยแบบเราใส่ลงไปแป๊บนึงแล้วเราก็
อ๋อ ออกเลย
ใช่
กลัวมันแข็งเนาะให้เนื้อมันเด้ง
ใช่ค่ะ
ต่อไปปรุงรสครับอันนี้คือ
น้ำมะขามเปียกค่ะ
มันจะอมเปรี้ยวหน่อยนะครับเนาะแกงแกงส้ม
ใช่เราใส่ไปสอง
เขาเรียกแกงอะไรนะแกงแกงส้มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แกงส้มทำไมไม่เราไม่เรียกว่ามันอมส้มอ่ะอมเปรี้ยว แล้วน้ำตาลปี๊บนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ก็ไม่พูดไม่จาใส่อย่างเดียว
แล้วก็
แล้วก็นี่
น้ำปลา
น้ำปลาหน่อย
นี่แค่นี้ค่ะ
ปรุงรสแค่สามอย่างนะครับแต่จะมีเกลือด้วยตอนเราโขลกนะครับ โอ้โหดูสีสันที่คุณผู้ชม ถ้ามีอันนั้นน้องพี่บอกว่าอะไรนะ ดอกแค
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันจะมีดอกไอ้ขจร
อ๋อดอกขจร
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใส่ใส่ดอกเข้าไป
แต่แถวบ้านเรามันไม่มี
ไม่มีก็อันนี้ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราต้มไว้แบบให้ไข่อ่ะมันดูดน้ำซุปเข้าไปเยอะๆก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่กุ้งทีหลังใช่ค่ะ
ใส่กุ้ง มาเปิดดูกันครับเป็นยังไงปึ๊บโอ้โห
อืม
เฮ้ยแต่สีมันเข้มๆเหมือนน้อง
มันเป็นอันนั้นนะพี่มันเป็นมะขามค่ะมะขามของเรามันดำไปนิดนึง
อ๋อกุ้งของเรา โอ้ยอืม สีสันมาเลยอ่ะให้เดือดหน่อยไหมเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ละ
ค่ะเดือดอีกรอบนึงก็พอละ
ไม่ปิดฝาแล้วเนาะ
ไม่ปิดแล้วค่ะ
โอเค เอ้ยโอ้ยได้แล้ว
อืม พี่พอแล้วเนาะ
นี่กุ้งมันงอแล้วได้แล้วไปไป อืม ว้าว อืมไอพวยพุ่ง <laughs> หอมมากครับคุณผู้ชม โอ้ยกุ้งเน้นๆครับ มาเดี๋ยวเราไปชิมกันครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมแกงส้มกุ้ง ชะอมทอด มา ลองดูขอลองดูน้ำน้ำน้ำแกงมากัน อืมมันกุ้งอ่ะ
ใช่
หอมมันกุ้งมากแล้วมันจะมีความเปรี้ยวน้ำมะขามหน่อยนะ
ใช่ค่ะกินแล้วนะ
โอ้ย อร่อย สุดยอดครับอร่อยมากอืมเนี่ยไอ้ที่เราบอกครับไข่มันจะดูดซึมน้ำแกงเข้าไปเห็นไหม
อืม ใช่ค่ะ ไปแบบ น้ำซุปอะ
อืม อืม
น้ำซุปอร่อยมาก
หอมมันกุ้งมากเลยนะ อืมกุ้ง
อืม
อืม กุ้งมันเด้งอยู่
เมนูนี้เมนูอือหืออีกแล้ว
อืม
เมนูอือหืออือหือ
น้องระวังหน่อยนะ น้ำแกงเข้าไปอยู่ในนี้ไง ลวก อืม วันนี้กินกับข้าวสวยครับผม อืม จัดไปครับ อื้อหือ
น้องชอบแบบ
เต็มปากเต็มคำ
น้ำแกงมาก
อืม ชอบเหมือนกันนะ
ชอบน้ำแกงมาก เผ็ดกำลังพอดีเลยเนาะ
อืม สีมันเข้มหน่อยน้ำมะขาม มะขามมันดำเนาะ ต่อไปต้องเปลี่ยนมะขามแล้ว
มันเป็นมะขามปีที่แล้วอ่ะพี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มะขามข้ามปีแต่ความเปรี้ยวก็ได้อยู่นะครับแต่สีมันจะค้ำๆหน่อย อืม
น้องว่าถ้าเราปรุงอ่ะเค็มแน่นอน ไข่อ่ะเนาะ
อืม เพราะมันรสชาติน้ำซุปอีกไง
ใช่ค่ะ อืม
โอ้ชิ้น <laughs> ชิ้นใหญ่มาก อืม อืมคุณผู้ชม จัดคำเดียว
เฮ้ยถ้าเราหั่นตอนที่
แต่กลัวมันร้อนเฉย
ตอนที่เราทอดเสร็จอะชิ้นขนาดนี้ถ้ามันแบบมันมาสุกแล้วมันจะขนาดไหนเนาะ อันนี้ขนาดเราหั่นเล็กแล้วนะ
อ๋อ ก็ใหญ่อยู่นะ ตอนทานอะ ถ้าแบบว่าไม่หั่นเลยอะ อืม ร้อน อร่อยครับ อืมนกเขา เอ้ยนกหัวจุกมาตรงหน้าบ้านผมอะ
อืม น้องชอบน้ำซุปมาก
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ต้องกินไข่กับกุ้งนะ
อืมมันไม่ได้หรอกพี่มันต้องกินด้วยกัน
แต่ถ้าเราต้มไอ้ไข่กับชะอมนานอะชะอมมันจะออกเหลืองหน่อยไม่เขียว
ใช่ค่ะ
แต่มันจะดูดน้ำซุปครับ มีกลิ่นของกระชายนิดหน่อย
ใช่ค่ะ มันเหมือนกลิ่นกระชายกับไอ้ชะอมอะกลิ่นมันแรงพอๆกันอะเนาะมันก็เลยแบบ
อืม
ที่จริงตอนที่เราตำพริกแกงอะกลิ่นกระชายแบบ ออกมาก่อนเนาะ
อืม โอ้โหน้องตัวใหญ่มากจัดเลย หนึบแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
หนึบหนึบ กุ้งใส่แป๊บเดียวออกเลยไม่แข็ง ร้อน เผ็ด นิดหน่อย
อืม ข้าวหมดละ
ความเผ็ดที่สู้ได้ไม่ได้ไอ้ขี้เมาอ่ะ โหนะ
อ๋อ แบบพี่แบบเหงื่อออก
มันเผ็ดจริงใครยังไม่ดูครับลองไปดูได้นะครับผมสปาเกตตี้ขี้เมานะครับ
แต่น้องว่าแบบพี่กินไปแป๊บเดียวอะประมาณคำอะแล้วพี่กินพริกไทยลงไปอะ
อืม เอาอิ่มไหมไม่เหรออิ่มข้าว
ข้าวอะพอละ
อิ่มจริงนะเราซดน้ำแกงไง
อิ่มใช่ค่ะ อืม แล้วก็ไข่ไงพี่
อืม โอ้ย หายใจมาก
น้ำพอกินละ
มาแล้ว
ขออีกคำหนึ่ง น้ำ
ขอจัดเนี่ยไข่ชะอมอ่ะ คำนี้เลยหวังว่าจะไม่ร้อนนะครับ อืม ไม่ร้อนไม่ร้อน
ร้อนหรือไม่ร้อนอืม
ไม่ร้อนกำลังจัด คือกุ้งไปไข่กุ้งมาคนตัว
แล้วก็ตัวนี้
นี่ปิดท้ายแล้วครับผม อือ
อืม
อาจจะขอซดน้ำเออ
แล้วกัน
เหมือนกันเลย
อืม
สะใจครับเกือบหมดด้วย <laughs> ก็
เฮ้ยพี่ถ้าเรากินหมดจริงนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะไข่อ่ะ <laughs> ใช่
ใช่ใช่ไข่ก็เยอะ น้ำแกงโอ้โหหม้อหนึ่งเลยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ